กินตีนไก่ด้วยเร็ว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  เอาเลยเลย นี่ทำแบบอร่อยอร่อยทำท่าอร่อยเลย <laughs> ได้ของของนี่ได้ได้ยอดวิวสามพันแล้วตอนนี้ จริงไอ้ที่ล้มลูกพม่าน่ะสามพันแล้วนะ
ไปลงทำไมรูปพม่า
ถ่ายมันเล่น
เออ
จริงถ่ายเล่นๆเร็วสามพันวิวแล้ว
ถ่ายรูปไม่ได้แล้วมันก็
เอาโยกินไปอร่อยๆเลยเร็ว เร็ว
อายคน
ลงไม่รักษาโทรศัพท์เลย
แล้วหลงเธอ ไอ้ที่หอยอ่ะ
เรื่องกันเรื่องกันไม่ได้นานแต่ไม่รักษา
เพราะอันนี้หลงมาเลยทั้งทาง
ฉันยิ้มหน่อยอ่ะ
อุ้ยกล้องโคตรสวย
วิวกินแบบอร่อยๆเลย กินดิ
ตอนนี้กำลังจิ้มน้ำจิ้มไก่ครับ จิ้มจิ้ม
อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยอร่อยครับ
อยู่มัน <laughs> อยู่มันแขกเลย
ไก่ในแบบเราอ่ะ แท็กก็เลย
อร่อยครับ